Toyota Fortuner เข้ามาแล้ว พี่ฮีโร่หาให้จนได้ เอาใจสายลุย จะสิ้นปีแล้วใครกำลังหารถไปเที่ยวกับครอบครัว จะแอ่วเหนือหรือล่องใต้ Fortuner ด้านหลังน้องพิมพ์ สามารถพาทุกคนไปเที่ยวได้เลยจ้า กับรถมือสองคุณภาพห้าง ราคาเต็นท์ Fortuner 2.4V ปี 2019 สภาพสวยกิ๊บพร้อมซิ่งทุกคัน น้องพิมพ์คอนเฟิร์ม Fortuner เขาขึ้นชื่อเรื่องรถครอบครัวขับสนุกสนุกอยู่แล้ว พร้อมหรือยัง ไปกัน ราคาแบบเต็นท์มีช้อคอยู่ที่ 899,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ rate ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ผ่อนได้นาน 84 งวด มาก่อนได้เลือกก่อน ช้าหมด อดไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่แป๊บ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ Fortuner เหรอคะพี่ ได้ค่ะคันนึงนะคะ เดี๋ยวน้องพี่ไปส่งรถก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลืมบอก ตอนนี้ Car Hero เขาสามารถ test drive ที่หน้าบ้านได้แล้วนะ
Car Hero ตัวจริงเรื่องรถมือสอง